อ่ะครับผม สำหรับรถยนต์สี่คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota ครับ Hilux Revo ครับ อ่าตอนเดียวนะครับเป็นรถยนต์ตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เจ เกียร์ธรรมดาครับ รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะรถยนต์เป็นปี สองพันสิบแปด ครับ รถยนต์เป็นสีแดงนะ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นสีเลยนะสีแดงครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับ ทั้งสี่คันเลย ติดตั้งตู้ทึบนะครับ นี่ เป็นกระบะนะกระบะ ดัดแปลงเป็นตู้ทึบนะครับ เปิดจากด้านท้าย นี่เป็นรถกระบะดัดแปลงนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล เกียร์ธรรมดาครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าสำหรับเลขไมล์นะครับเลขไมล์ก็ อ่าจะเยอะหน่อยนะครับก็จะมี อ่าคันนี้ก็จะเป็น สามแสนสอง หมื่น นะครับ สามแสนหก สามแสนสาม สามแสนห้า อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ มีอยู่สี่คันเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ติดตั้งตู้ทึบเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล สำหรับราคานะครับราคารถยนต์สี่คันนี้เท่ากันเลยนะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ อ่ะประมาณนี้ครับ